ที่ข่าวจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศกันนะครับ เริ่มต้นที่ธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระประจำเดือนตุลาคม และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีบำรุงวัดครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนะครับได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม เพื่อเตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันน้อมถวายมหาทานบารมี ด้วยการกล่าวคำบูชาข้าวพระ และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานผ้าป่าในครั้งนี้อนุโมทนาบุญกับคุณตาสวัสดิ์ คุณยายแสงจันทร์คันธา ซึ่งมีกัลยาณมิตรอารีรัตน์คันธา และกัลยาณมิตรจรัสปทุมวัน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าในภาคภาษาบาลีและภาษาไทยครับ จากนั้นคณะท่านประธานได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้มอบผ้าไตรบริวารให้แก่คณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ เพื่อนำกลับไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะได้มาร่วมกันประกอบพิธีกรรมในพิธีทอดกฐินสามัคคีของธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จจังหวัดกาฬสินธุ์นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้เชิญชวนผู้มีบุญมาทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร เชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของบิดามารดา เปิดประตูสวรรค์นำไปสู่หนทางพระนิพพาน ให้แก่ตนเองและคนทั้งโลก รวมทั้งกิจกรรมนี้จะได้ถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ครับ